แล้วจะเก่าไปใหญ่ล่ะ ถ้าคนไม่ได้ฝึกได้หัดนะ มันก็จ้องพยาบาทอาฆาตทำลายกันทำลายล้างกัน โอ้จองเวรจองกรรมไปต่างๆนานาเพราะความไม่รู้เพราะความไม่รู้ กินข้าวโตโซความเพ้นเพราะว่าโบราณอีสาน สาวแม่ห่างขายยาเสน่ห์ สาวแม่ไม้ขายยาเสน่ห์ เมื่ออาฐานะผิดตำรา คำว่าสาวแม่ไม้ผัวตัวเองยังทิ้งอยู่เลย แล้วไปทำเสน่ห์ขายให้คนอื่นนะ นี่อาฐานะและฐานะ ผู้สมควรประกอบธรรมประกาศธรรมคือผู้ไม่มีธรรมเนี่ย มันไม่มีธรรมก็คือธรรม ธรรมก็คือธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติก็เห็นเป็นธรรมชาติล้วนๆนะ เห็นเสมอกันหมดใน31ภพเนี่ย ไม่ได้วิเศษวิโสเลยพระอินทร์พระพรหมเนี่ยไม่มีอ่ะ พวกนี้ก็ยังโง่อยู่กิเลสเต็มหัวมันอยู่ มันจะวิเศษตรงไหน เห็นเหมือนกันหมดเห็นไหม ลาบมา แจ้งเลย ไม่มีหรอกมันจะเหาะ นกมันก็บินได้ ฮะไม่เห็นวิเศษตรงไหนวะ ฮะปลาไหลมันก็ดำดินได้อยู่ ฮะ กรรม กรรมมุนาวัตติโลโก กรรมจำแนกสัตว์มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมการกระทำของตัวเอง <coughs> จะแก้กรรมต้องแก้พฤติกรรมแก้ในปัจจุบัน จะชั่วขนาดไหนก็ตาม ถ้าคนมีปัญญา คนมีปัญญา เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตทำชั่ว ถึงปัจจุบันอ้าว กูจะไม่ทำแล้ว ถ้าเข้าไปถึงการตัดกระแสของอดีตของกรรมเนี่ย เหมือนพระ องคุลิมาน ทิ้งเลย นี่คือการแก้กรรมแก้ปัจจุบันคือแก้การกระทำแก้พฤติกรรมเนี่ย ทำไมอ่ะ จริงไหม มีแต่คนโง่เราเกิดมาใช้กรรม เกิดมาแก้กรรมเกิดมาแก้กรรมแก้พฤติกรรม เรายังไม่ได้ฆ่าคนถึง900กว่าคนหรอก จะบอกให้ แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงยาสีฟันนะกูบอกเปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรม <coughs> นะ ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าต้นคดแต่ปลายตรง น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง แต่ต้นตรงปลายคดนี่สิ น่ารังเกียจน่าขยะแขยง มันเข้าสำนองมาบวชเนี่ยออกจากโบสถ์ใหม่ๆเนี่ยโอ้ต้นตรง แต่พอบวชไปนานๆเนี่ยปลายคด เริ่มพฤติกรรมไม่ดีแล้ว นะ อย่าว่าจะมีอีกอบเลยกูว่ามีเยอะ เพราะผู้หญิงมันก็มีหมด ภิกษุณีสมัยพุทธกาลเนี่ยท้องก็มี ไปเที่ยววิเวกไปปฏิบัติธรรมกับพระภิกษุจนต้องแยกออกจากกันเมื่อก่อน กลับมาท้องแล้ว ฮะ ภิกษุณีกับภิกษุเนี่ย มากมายกายกอง การแก้ที่จริงเนี่ยเราต้องสมควรมาหลวงตาพูดถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศต้องนำเอาศีล ให้เห็นความชั่วให้เห็นโทษของความไม่ดี อย่าเล่นกับไฟไฟแห่งอารมณ์นี้ ไฟแห่งความคิดปรุงแต่งนี้ เพราะงั้นการฝึกสติเจริญสติในอานาปานสตินี่คือยาแก้ ยาอย่างอื่นไม่มีแก้โรคอิจฉาตาร้อนแก้โรคเลยโรคกลหลงเนี่ยมีอย่างเดียวคือสติมีปัญญาศีลสมาธิปัญญามียาขนาดเดียวมึงจะไปตั้งกฎมาแก้มันไม่มีทางหรอก เพราะไอ้คนตั้งกฎนะก็แย่อยู่ไอ้คนที่จะไปแก้เขาเนี่ย มันหลวงตาตั้งคำถาม มึงแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเพื่อให้คอร์รัปชันหมดจากเมืองไทยตอนนี้หมดหรือยังอ่ะ คอร์รัปชันหมดแล้วเนาะเมืองไทยเนี่ย ไม่มีทางอ่ะ เพราะโลกของกิเลสอ่ะ ของความโลภอ่ะ ยิ่งมึงมีอำนาจมากเลยความโลภพุ่งขึ้นเนี่ยมึงจะเห็นหัวใครอ่ะ มันก็ไม่เลือกวิธีการ ไม่ว่านักบวชหรือรัฐมนตรีหรือใครแหละไม่ว่าตำรวจ เอาสิ มันไม่ไว้หน้าหรอก กิเลสเนี่ยความโลภเนี่ยความตัณหาราคะเนี่ย มึงจะประกาศตน ประธานที่เคารพผู้มีเกียรติสสผู้มีเกียรติทั้งหลายสวผู้มีเกียรติทั้งหลาย มึงก็พูดแหละมีเกียรติ หลวงตาว่าทุกวันนี้ มันพูดความจริงอยู่อย่างเดียวคือประกาศชื่อตัวเองนี่แหละนอกนั้นโกหกหมด นี่ไม่ดีมันเปลี่ยนชื่อด้วย ตัวเนี้ย มันไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมเลย มึงจะไปแก้อะไรวะฮะ ตอนนี้มึงเห็นไหม แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยกู60 ปีเนาะ63ย่าง63 ปี กูเห็นตั้งแต่เลือกตั้งสสมาเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญไม่รู้กี่ครั้ง กูไม่เห็นลดลงเลย ตอนนี้มีองค์กรอะไรก็ไม่รู้จนกูจำชื่อไม่ได้ปปปกกกงอะไรเนี่ยสตง อะไรก็ไม่รู้ย่อถ้าจะจำไม่ได้แล้ว องค์กรที่จะมาปราบ ไม่ปราบตัวเองเลยตอนนี้ ข่าวพระกลบไปหมด นะ กูว่ารัฐบาลคงสบายไปแล้วตอนนี้ <laughs> จริงไหมสตงก็หายไปเลยนะ ตึกถล่ม ลืมแล้วเนาะสลัดสัญญาเร็วจังนะคนไทยเรา ลืมแล้วเนาะสตงตึกถล่ม เขาไม่ได้สนใจเลยไอ้การเมืองตอนนี้ ฮะรัฐบาลก็เลยโอ้กูได้หลับแล้วล่ะ ฮะ ต้องขอบคุณอีกอบ ข่าวขยี้อย่างเดียวเลยนะ ตัดสินหมดอ่ะ คุ้นๆเนาะ ประกาศทำลายก่อนเขาโจมตีเนาะ ก็ซุนวูไง สงครามจิตวิทยา ปล่อยเย็บๆออกมาเขา 2-3 วัน ใหญ่กว่านี้ เอาแล้ว ตาเป็นหมีแพนด้าแล้ว ใครวะ ลูกเมียชวนไปทำงานมึงอย่ามายุ่ง กูกำลังจะดูสมเด็จองค์ไหนเนี่ย ฮะ ตอนนี้ตายแล้วทะเลาะกันแล้ว ตอนนี้เจ้าอาวาสกับลูกวัดก็ทะเลาะกันเพราะว่าอยากดูลุ้นอยู่เนี่ยโอ้มันเล่นเราซะจน ขอบตาดำเลยนะ ฮะ แล้วกูก็เป็นเหมือนเขานี่แหละเฮ้ยแต่กูยังได้นอนอยู่นะ2 ชั่วโมงอยู่ จริงไหม ลุ้นไปก็ตัดสินแล้ววิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา นี่ทุกวันนี้สงครามแบบใหม่ไม่ใช่ถือดาบไปรบถือหอกไปแทงกันเหมือนสมัยก่อนนะ <laughs> สงครามข้อมูลสงครามโซเชียล โอ้ยทำลายกันแบบไม่มีบาดแผลเลยนะทุกวันนี้ <laughs> ฮะ ไหลล่องลอยเห็นไหม ปากคนเนี่ย คมเลย เชือดเฉือนแบบ ฆ่าคนโดยไม่มีร่องรอย ไอ้พวกกองเชียร์เนี่ยก็จะตายไปด้วยป่วยเลยก็มี ทุกวันนี้เนาะดูดีๆมีรางวัลให้เกิดสติปัญญาดึงสติกลับมาเนาะ ใครวะ กูว่าแล้วองค์นี้แหละ รู้ดีไปหมด ตอนนี้อยู่ตลาดนั่งกินกาแฟอยู่นะ พวกคนแก่ กูว่าเนี่ยองค์นี้แหละ ตีกันแล้ว องค์หนึ่งไม่ใช่ องค์นี้นะว่า เอาไปเอามาเพื่อนเลยทะเลาะกันเหมือนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเมื่อก่อน จริงๆ ผัวกับเมียเนี่ยอยู่คนละมุมดูทีวี กูไปทำฟัน ไปใส่ฟันปลอมไปเจียฟันหมอฟันอ่ะมันมีแฝดคู่ คนหนึ่งอยู่กรุงเทพคนหนึ่งอยู่ลำพูน กูปวดฟันกูจะไปถอนฟัน พอดีหมอฟันมันมาเยี่ยมกันแฝดคนหนึ่งเป็นเสื้อเหลืองคนหนึ่งเป็นเสื้อแดง มันตีกันอ่ะ หมอพวกปวดฟันอยู่นี่ต้องไป รอมัน <laughs> วันนั้นไม่ได้ถอนฟันเลยกูก็ต้องไปที่อื่น มาเยี่ยมกันตีกันจนต้องส่งโรงพยาบาลน่ะ เป็นพี่น้องเป็นแฝดกันเป็นหมอฟันหมอทันตแพทย์เนี่ย ต่อหน้าต่อตาลูกค้าเลยนะ เนี่ยตอนนี้กำลังโอ้โหนะ มึงเห็นไหม คนสงสัยอ่ะ มึงลองเจาะรูดูนะ อย่าไปเจาะรูใหญ่อยู่รูเล็กๆอ่ะ ถ้าเปิดประตูให้มันดูมันไม่ดูหรอกเปิดอ้าง จริงๆความสงสัยของคนนะสัญชาตญาณนะเนาะ โอ้โห ตอนนี้เรตติ้งข่าวเนี่ยโอ้โห ต้องห่วงเลย ไม่รู้ใครเป็นเหยื่อใครเนาะ กูก็ตกเป็นเหยื่อด้วยนะกูจะไปร้องอยู่เนี่ย ทำให้เสียความเป็นส่วนตัวกูเลยเนี่ย ขนาดหวยยังไม่สนใจเลยคนทุกวันนี้ ข่าวพระอย่างเดียว มีคนมาถามหลวงตามากมายก่ายกอง กูจะไปรู้ได้ยังไงกูว่าไง กูก็ดูข่าวเหมือนมึงนี่แหละ ดึงสติกลับมาเนาะ นะใครก็ทำหน้าที่ของใครไปเนาะ เนาะเราก็ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับใครเนาะให้กูเกี่ยวคนเดียวก็พอ ยังไง วันนี้ก็จะมี อะไรนะวันที่19 20มีม.อุบล นักศึกษา ปี3ปี4มั้ง คณะรัฐศาสตร์ว่างั้น จะมา อบรมปฏิบัติธรรม2 วันก็จะฮะ อบรมมาวันนี้มาพักมานอนที่นี่เนาะ <coughs> ก็คง จัดพระที่เข้าไปทำหน้าที่อบรมเนาะ ไปสนทนาธรรมกันเนาะ มา สองวันมั้ง เห็นบอก19 20เนาะ ก็วันนี้วันที่19กูยังไม่เห็นโผล่หัวมาเลย กูว่ามันมานอนกินข้าวปลาซื้อหรือมั้ง ทางฝ่ายนักศึกษาหญิงก็จะมอบให้หยองลูกหยีเนาะไปดูแล ฝ่ายผู้ชายก็จะมอบให้ อีกคนไหนดีวะ <laughs> ที่เหมาะสม วันนี้เนาะยังไงก็นักศึกษาเขาอยากมาศึกษาเรื่องธรรมะปฏิบัติเนาะ ก็เป็นกุศลเป็นเจตนาที่เลิศเนาะ ใช้เวลามาสัมผัสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ แล้ววันนี้ก็ มีทาง ทหารที่เหยียบกับระเบิดเนาะ พอดีทางนั้นแจ้งมา แล้วก็จะนำแผ่น อะไรนะปูนเข้าไปทำหลุมเพาะ ไปทำหลุมเพาะไปทำอะไรอะบังเกอร์ เมื่อวานนี้แจ้งมาว่า จะไปซื้อแผ่นซีแพคแผ่นอะไรเขาเรียกไปทำ บังเกอร์ ก็เลยแจ้งมาทางหลวงตาเมื่อวานนี้เนาะก็เลยหลวงตาก็เลยบอกว่า วันนี้ก็เลยจะมอบนะปัจจัยที่ ให้ไปซื้อแผ่นซีแพคเนาะให้คนก็ไปที่ช่องบกที่เขตชายแดนเนาะ แล้วก็ มอบปัจจัยที่เป็นกำลังใจเป็น อะไรให้กับทหารที่รับบาดเจ็บไปเหยียบกับระเบิด ไม่รู้ไปเหยียบทำไมก็ไม่รู้เนาะ เนาะ สามนายเนาะอยู่โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิ์เนาะ คนละ 10,000 บาทแล้วก็ให้นำกระเช้าผลไม้ไปให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทหารหารเนาะ นี่เนาะ ว่าไงหุ้นส่วนเรา ออกคนละครึ่งไหม ต้องปรึกษาหุ้นส่วนก่อนไม่งั้นจะเป็นหุ้นส่วนยังไงจะไม่ปรึกษากันเนาะ หาปามเนาะ ไม่ต้องไปเลี้ยวหน้าดูแม่มึง <laughs> ก็ประมาณเนี้ยประมาณ 100,000 บาทเนาะ ว่าหุ้นส่วนคนละครึ่งไหม มีตังค์เปล่า คนละ 50,000 บาทไหมเรา ครึ่งครึ่งเลยแบ่งกันเลย50 50ฮะโอเคไหมโอเค เห็นไหมหุ้นส่วน มันต้องมองแม่มันก่อน <laughs> ไม่ธรรมดานะ ทั้งพ่อทั้งลูกก็ต้องมองหน้าแม่ก่อนว่าจะอนุญาตไหม กูคิดถึงกูเลยนะ <laughs> ช่างน่ากลัวเหลือเกินหวาดหวั่นพรั่นพรึงนะ จู่ด้วยความสยดสยองนะ มันมีหลายคนนะไม่เชื่อถามครูบาไข่ดูนะ หัวอกเดียวกันนะ บางครั้งในหลวงตาก็โหดเหมือนกันนะให้มันหลับคาตีนเลยนะภรรยาเนี่ย เหยียบขาให้มัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้มอบ เนี่ยหุ้นส่วนเนาะกับปาล์มเนาะ หุ้นส่วนหลวงตานะ ไอ้หนุ่มรูปหล่อปาล์ม ชื่อปาล์มอะไรนะ ปาล์มไม่เฉยเนาะ ไม่ใช่ปาล์มมี่ปาล์มอะไรนะ นี่เห็นไหม คนละ 50,000 บาทกับหลวงตาเนาะเป็น 100,000 บาทมอบให้ทหารเนาะ เห็นไหม วันนี้คนที่จะไปเป็นตัวแทนก็คือ ประธาน มูลนิธิไลออนอุบลเนาะ ไลออนอุบลเนาะ มอบกับกองกำลังสุรนารีเนาะ ก็ขออนุโมทนากับหุ้นส่วนเนาะหุ้นส่วนใครอยากเป็นหุ้นส่วนกับกูก็ได้นะ กูกำลังมองหาอยู่เนี่ย แล้วก็ วันนี้อาจารย์ พระครูมาถึงก็ยังเจ้าคณะอำเภอหนองพอกว่าจะมา เห็นโทรกูมาหากูตั้งแต่ 3 ทุ่มกูกำลังจะนอนพอดีเสย โทรมา อยากจะเดินทางมาเพราะงั้น วันนี้เนาะ คือมาปรึกษาว่าพรุ่งนี้หลวงตาจะเดินทางไปไหมอย่างเงี้ยต้องมองหลายๆต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ก่อนเนาะ ถ้าไม่นั่นก็ไม่ไปเนาะ ต้องหา เสียงสนับสนุนก่อนตอนนี้2-1แล้ว มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่มีเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการที่พวกเราร่วมกันบริจาคนำขนมนำอะไรไปไว้ให้เด็กๆหรือญาติธรรมที่มาที่อนาคอนดาคาเฟ่ โดยเมสซี่เจิ้นเนาะแล้วก็ ครอบครัว คุณสหพัฒน์เนาะ ทำ ทางฝั่งพระ โรฮิงญาคาเฟ่ เนาะกลุ่มชนกลุ่มน้อยเนาะ กูยังไม่ได้เข้าไปดูเลยช่วงนี้เนาะ ว่ามันมีอะไรมั่ง ก็ใจที่เป็นกุศลใฝ่ทานนะไม่มีสิ้นสุด ทานไม่รู้จักอิ่มจากพอนี้นี่เนาะ หาได้ยากบุคคลที่หาได้ยากก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยเนาะ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆที่ อยู่ในโลกนี้นะแล้วก็พวกเราทุกคน พวกเขาเราขอร่วมอนุโมทนาสาธุการอีกครั้งหนึ่งสาธุเนาะเตรียมตัวกินข้าวกันเนาะ